กมยุมยะพบกัดอีกแล้วเนาะกับรายการหาลอดแดกกืันนี้กินของข้าวืันนี้นะมันซื้อวัชรกของข้าวก็หายเลือดโอ้ยไปตะลุยวันนี้สิพากับไปเก็บอันจับเป็ดก่อน ปปอกขึ้นละยาของเขาวกินรดแตงไปวนเฟดอยู่ลมวน No, oh. 1 hour later สบายดีเนาะสบายดีพบกันอีกแล้วรับรายการหาล้อแดกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาหารของเฮาก็มีปิ้งเป็ดกับเลือดแปลงอันคือแนวให้เบิ่งกอนนั่นหมื้อนี้ต้องการเลือดมื้อนี้นะจริงก็บ่ได้กะได้เกียมจังดอกแต่ว่าจักแม่นัจารย์พรจัดให้ว่าต้องการเลือดจัดให้เลยอยได้เลือดแใดคิดออกแล้วเฮ็ดเลย เมนูเฮามีเลือดแปลงเลือดแปลงสองจานกับพิ้งเป็ดเราก็ได้ซุกกันเนละดเะลดเกล็ดเ<อ>ดือดอ้หอยโบนี่หนาวนวแนีเก็โอ้เ <c oughs> ก <c oughs> สีสเป็นไค่นี่ล่ะหวย่วยเนี่ยเลยหัวเดิมดิ้นลงมาแล้วก่อนนี่มันกน็อากาศแบบ คนสิโตกระบอตกมาเด้อมาเด้อเกมลงมือเด้อนี่กับมีต้มหน่อไม้เนาะกินอาหารแบบบ้านๆเฮาข้าวเหนียวกับเจ้าตับเจ้าตับอันเจ้าตับเป็ดนี่ล่ะโอ้ยใส่อันก่อนบ่ใส่กัมักน้อยใส่น้อยเด้อมักหลายใส่หลายมนาวสิเนาะ หองลิงลงมาเด้อว้าวพิงคนรเป็ดวันนีควเพ็ดเห็นอยไะควอาจารย์ด้ว่าเห็ดเลยวันนี้ออเนี่ยเขานียวก็คุยเจ้าตับนี่อือชิน้อจ้ตับคงคมชิ้นน้องเลยเป็นเกษตร ขอมเน่าเด้อเด้อเงาเด้อเด้อขัดหนีบก็ว่าคักแค่วะ่ะโอ้ยอยากให้พอๆกับบรรยากาศคือกนันแนะ่นอนควันหลังๆนะครับจัดแบบเต็มๆเน้นๆ ดูทามซองอยู่แล้มาดินมาเที่ยวมาเยี่ยมมายามเด้เดเนี่ยครับง่ายโอ้โย้ยยยยยยจยยยยยียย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 ยมายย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 มยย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 ย ល្រូពីខ្លានបាນទ្លាដែល់ស្ត្នុំចូលាច់ទ្នែល់ប្រូវបានម្នាងដៃទ្

mỗi ngày sức mùa giảm tối hôm bỏ rồi đi tối hôm nay mùa giảm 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 mà แตนเมืองเวิงท่องกันบริคอมใส่นี่ยขึ้นมานี่3สามสิบกิโลสามซอกเนี่ยมยอนจะเห้าอยู่นี่น้องทางแต่ทางเหนือมาหอดันอยากมาัำหัดกับบรรยากาศเย็นหนาวนี่ก็มามาดินมันเที่ยวอะไรอู้ขาเอลีพี่น จวงเลยนาหอดพวงกันสตอเบอรี่เนาะพาไปเที่ยวตรงวนมืดอะน่าจะมืดหลายที่น้องทางใต้ทางเนื้อมังนาเน้นเน้นแก้ทางแครงบอวแก้วก,กับอันอคอนครลวงน้ำมันย่งหักกไปนะจุนเ <laughs> <laughs> อิ่มได้กัด ตัวอีกสิบสี่มืออีกมานเน้นเลือดเน้นเลือดเนี่ยเป็นอะไรฟงดีแบ่งกันกินดูมันยังซินซิ่นซิ่นปลาเอาสิ ไอ้ต้มกับข้ากันนี้อืมผักสุดแล้วแม่เลิศแปลงเนี่ะไผ่ยังบ่ทันเคยกินกันลองกินมึงเด้อทำห้องว่าบุผิดตวังแน่นอน ประมาณชอง้เดือก็กินเถอะนึงจะบ่จะผสมเสได้กินได้ประมาณนปรเฟได้นี่กด้ตัวดิบตัวข้าวนี่นะก็มันีหวากว่าเต้าการเลือดขนาดตัวไปหาแามทอหนวจัดให้ในนู้อาแล้วยะได้เลือดยังเหรอ กินแลอวเป็ดเอใกลแล้วกินลเลยอะเลยหัวกับท่าบีเป็นอย่างดีท่าบีอย่งดีพิกกนะ็เอาเท่าแล้วรวมมีเขาบผเข้าเป็เท่าปะ <laughs> อินขาคุยเจ้าตับบกเกยร์สุกงากิน,น,นกับข้าเนียวทำนี้ไงจานพ่อกินเป็นราแซบครับ มอัน,อ,นอันท้ายสุดกับอันเพิ่งสุดนะมันแซบเนี่ยหัวกับ <c oughs> กลนเนาะกันเลยเป็นบัตเป็นไอไดไล่ะสมความจริงอะคันไฟมองบ้เคยเจ๊แล้วน,นี่ก็นาวสมควรได้มนันกันแล้จวจูห้อมันดึงลนะ่ะ อนนี้จะองศาสิประมาณนั้นละขาองขาองเป็ดสิบสี่ิมหองศาบ่เดูประมาณสิบห้าหนี่แหละปเดี๋ยวนี้ฮะเบิ้งเมฆกังัวเมต่ำ แต่หัวยางหมดทันมูแปะไปก่อนมาไปซอมตำลังนะต้องการเลือนแหงมอแบบบ่ายคนละจานเลยนะใจยังๆ่าคำโอ๊ะเนาะ ai bán này là vì nó vậy thịt chục bọc vào xuyên nhọt mà đi này. ุก,กินกับยักเด้งเครื่องได้นะหนึ่งมันนี้มันสุ่ะ <c oughs> น่าจะบรอดนะ <c oughs> อ,อ,อากาศนี่อากาศฝนสิตกบ้านทางทุกคนกับฝนสิตกค,คือเดียวว่าเนาะมันนี้วันที่เท่าไหร่ปะ16บอสหาจิบุพิตรนะ คิดลงกับประมาณวันที่สิบเจ็ดสิบแปดละมาเที่ยวท้งนี้นะโบรานน้ำท่วมเดดขาดทางนี้ถ,นถึงไรแม่นไผ่ก็ขึ้นมาทา้น,นี้เลยเนาะขึ้นขึ้นขึ้นจากเมืองเบยงท่องขึ้นมานีความสูงจากเม,มืองเบยงท่องนี่ประมาณกิโลปลายปะยประมาณนั่นหลนะเนาะถึงไ,ไรไผ่ อันเข้ามาเบิ้องจูงข้าวไม่กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนอะทางข่าวมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบใครเข้าไปวันในยูทูปก็ฝากอันกดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจอันนี้ก็เป็นซองไม่นะซองจูงข้าวไม่หากเราเห็นข่าวพิดพลาดอันใดกับอันคอมเมนต์ตักเตือนได้เด้อหักคำ,ำตำหนิสงข่าวอืม ใปกาแฟนี่บอกเลยว่าสุดมือน,นี่นครับช่วงนี้ยามฝนแล้วพวกเำาก็ไปป้าไปกินประหาก,กินตามปกต้ามันบ่ได้ยพอฝนจตกห้ามหัวเอาไว้โอกาสเมื่อใดายทำบอลอื่นก็ใค้เนาะหำหัวทำแถวเอิกเเอ๊กแถวนี่ก็มาได้ค่ะทำแถวเอิ๊กแถว càng theo ảo này nà có đại bác, ôm, nước đang đen, khăm nhảy, này, mệt nhảy, nóng <laughs> บอกเลยว่าชุดยอดชุดคนนี้หาใส่อะไรล้ะเอออันเป็ดนี่ก็เลี้ยงเองได้โบได้ไปหารักหาเล่มยงทีไหนไดหน้าตาคือจวนล้าลดอก ขมูนี่กอนคือจำนี um ่ก่อนคือเบิ้งคือหญ่ลงหญ่ลงละคลิปนาบ้ตัดงเจอกันใหม่เน้ะแต่ใดครับภากกดไล์ก็แซ่เด้อติดตามคลิปม่ใหม่ไงบายบายขอขอบใจบาขอตัวเตรียมเมียนเครื่องกันไปไ